สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม The Legend of Qin ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MMO นะครับ ตัวเกมจะเป็นแนวสไตล์จีนกำลังภายในนะครับ ก็จะออกเป็นแบบแฟนตาซีหน่อยนะครับผม ตอนนี้เปิด Open Beta บน Store จีนเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิป แต่มีข้อแม้อีกแล้วครับ ก็คือในส่วนของการล็อกอินจะต้องใช้ ID ของ QQ หรือไม่ก็ WeChat ในการล็อกอินเข้าเล่นเท่านั้นนะครับ ใครไม่มี ID 2 อันนี้อดนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าครับ มากดเข้าไปเลยครับผมเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ครับผม มันจะมีในส่วนของตัวละครนะครับให้เราเลือกนะครับ อันนี้คือตัวละครที่ผมได้ทำการสร้างแล้วก็ลองเล่นไปนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเกมนี้เลเวลขึ้นค่อนข้างยากนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของฉากแต่ละฉากเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันจะนานพอสมควรนะครับ ดังนั้นก็เล่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมานะครับผมโอเค มากดบวกตรงนี้ครับผม มันจะมีในส่วนของสายนะครับให้เราได้เลือกนะฮะนี่ครับ
应时动
นี่เลยก็สายอันแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบทวนแบบนี้นะครับผมมีให้เราเลือกนะนี่ฮะ นี่ครับหญิงชายนะครับเลือกได้ แล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับในส่วนของการใช้ skill แล้วก็ต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นสายแบบให้เราเลือกอีกนะครับ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ อันนี้เราเดาเอานะต่อมาครับอีกหนึ่งอาชีพนะครับผม
挫其锐，
นี่ดูฮะ
解其纷，和其光，
นี่ก็เป็นสาวสวยนะครับผมนี่ฮะ
此乃玄同。
ผมอ่านไม่ออกนะว่ามันคือสายไหนอะไรยังไงนะครับ ใครรู้ก็บอกได้นะฮะ แต่ที่แน่ๆที่รู้ๆเลยสำหรับเกมนี้คือภาพสวยมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ชายเนาะนะครับผมโอเคต่อมาครับ นี่มาเลยนี่ครับ
医者独处于世，
อันนี้จะเป็นสายที่ผมได้ทำการเลือกไว้นะฮะ
金针百草，翻复死生。
ก็มันไม่มีให้เลือกเป็นผู้ชายนะครับ มันจะมีแต่เป็นผู้หญิงนะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีต่อมาอันนี้ครับจะเป็นธนู
非中莫门，
นี่ครับผม
兼爱平生。
นี่
墨家本色。
ชึบชึบชึบ หมุนดูได้แบบนี้หมุนดูได้เห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ครับ ชึบ ต่อมาสุดท้ายเลยครับก็จะเป็นกระบี่นั่นเองนี่เลย
纵横交错，
ชึบ
世事如棋。
นี่ครับสลับสับเปลี่ยนได้เหมือนกันครับ
君子之风，浩然长存。
นี่ เป็นไงเท่ป่ะ นี่ฮะ สลับสับเปลี่ยนมานะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะยังไงก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองโหลดไปเล่นกันละกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้เข้ามานะครับ มันก็จะพามาหน้านี้ครับ ซึ่งเป็นหน้าที่จะทำการปรับแต่งตัวละครนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้เกมจีนทำออกมาได้ดีเยอะหลายเกมเลยนะครับ เกมนี้ก็อีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากนะครับ หน้าตาตัวละครค่อนข้างน่ารักมากเลยนะฮะนี่ครับปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้เห็นไหม นะครับ ประมาณนี้ นี่ ดูครับผม อันนี้โอ้อันนี้ก็น่ารักมากเลย ดูดิเห็นไหมหน้าตาน่ารักสุดๆนะครับ นี่ฮะจะเปลี่ยนเป็นหน้าไหน หน้าไหนก็ได้ <laughs> หน้านี้แล้วกันนะครับแล้วก็กดเข้ามาต่อนะครับมันจะมีให้เราทำในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะก็จะมีแบบเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนแบบสีผมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับผมที่จะแบบให้เราทำนะครับมันก็จะมีเยอะไปหมดเลยนะฮะก็ต้องลองปรับเอาเองนะครับเนี่ยจะเอาคางอะไรแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวนี้เกม mobile ทำออกมาได้ดีค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่เห็นไหมจมูกจะเอาแบบไหนยังไงคือถ้าเกิดคุณเป็นสายปรับแต่งตัวละครอยู่แล้วเนี่ยตัวละครของคุณจะไม่ซ้ำกับใครเลยนะครับ เนาะก็ลองมาปรับกันดูแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะกลับ ไปดูตัวละครของผมเลยนะครับตัวที่ผมได้ทำการ
纵横交错，
เล่นไว้แล้วนะฮะ
世事如棋。
โอเค
君子之风。
รอตรงนี้ครับมันต้องกดกลับออกไปมาแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ดูครับอันนี้คือตัวละครของผมเองนะฮะ ดูเห็นไหม ดูภาพสวยป่ะนะครับเราสามารถที่จะหมุนมุมกล้องนะครับนี่ฮะตัวละครก็จะหันตามไปด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการซูมเข้าซูมออกได้นะครับในส่วนการซูมออกดูฮะซูมออกโคตรไกลนะครับผมไกลมากๆตัวละครแบบตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเองนะครับผมแล้วก็ซูมเข้ามาใกล้ๆได้นะครับประมาณนี้เนาะนะนี่เห็นไหม และนี่ตัวเกมก็จะเป็นเหมือนเกม MMO ทั่วไปนะครับที่จะมี quest ให้เรากดรับอัตโนมัติได้นะครับก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะวิ่งไปทำ quest นั้นๆแล้วนะครับทีนี้setting นะครับเข้ามาแล้วนะเราสามารถปรับได้นะครับกดตรงนี้นะ แล้วก็จะอยู่ด้านล่างครับ setting อันนี้เลยนะฮะ ในส่วนของการปรับกราฟิกนะครับอันที่3นะครับอันนี้นะแล้วเราก็กดปรับได้เลยครับเนี่ยสูงสุดไปนะครับส่วนอื่นๆก็ปรับเอานะครับอันนี้คือสูงสุดนะเนี่ยดันมาตรงนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ ในส่วนอื่นๆที่ผมแปลมาก็จะมีแบบฉากหลังเบลอหรืออะไรเงี้ยนะครับเวลาซูมอะไรประมาณนั้นน่ะเนี่ยซูมเข้าอย่างเงี้ยฉากหลังมันก็จะเบลอนะครับประมาณเนี้ยนะครับมันทำให้แบบภาพมันดูสวยขึ้นประมาณนั้นนะครับก็ลองมาปรับเปลี่ยนกันเองแล้วกันนะครับโอเคทีนี้กดมาครับ ไปดูบรรยากาศการเล่นกันสักหน่อยนะครับตัวรูปแบบ gameplay นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าตัวเกมนี้เนื้อเรื่องมันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เวลาที่แบบเราเล่นไปอย่างเงี้ยนะครับไม่แน่ใจว่าฉากต่อสู้มันจะมีมาตอนไหนนะครับคือตัวเกมมันจะเป็นแบบว่าถ้าถึงในส่วนของการต่อสู้เนี่ยมันจะพาเราเข้าไปอีกฉากหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการ
天色灵血
ต่อสู้
รวมถึงเนี่ยฉากการพูดอะไรแบบนี้นะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี
花是什么？灵血花有凝血止痛的功效，
ใครที่อ่านภาษาจีนออกนะครับผมแนะนำว่าให้อ่านนะเพราะว่าคุณจะได้รู้ถึงเนื้อเรื่องเหมือนดูการ์ตูนเรื่องนึงอ่ะนะครับผม
若煎成药内服，更能促进外伤愈合。我们快走吧。
เดี๋ยวผมกดข้ามไป เรียบร้อยครับผม อยากจะให้ดูบรรยากาศการต่อสู้สักหน่อยนะเดี๋ยวกดไปดูก่อนนะครับว่ามันจะแบบ ถึงฉากต่อสู้เมื่อไหร่นะครับแผนที่ก็กดขยายได้นะครับเนี่ยกดขยายตรงนี้เห็นไหมแผนที่โคตรใหญ่อะนะครับผม โอเคเข้ามาตรงนี้ทำอะไรวะเนี่ยเก็บของมั้ง เหมือนจะเก็บยาเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ฟึบเรียบร้อย ยังไม่มีฉากต่อสู้ให้ดูเลยว่ะ เดี๋ยวก็ต้องให้มันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเควิ่งไปแล้ว ยังไม่รู้ด้วยนะฮะว่าจะมีสัตว์ขี่หรือเปล่านะครับแต่จากที่ผมลองเล่นนะยังไม่มีนะสัตว์ขี่นะครับผม ยังไม่เห็นใครมีสัตว์ขี่หรืออะไรเลยอันนี้คืออะไรวะ น่าจะเป็นเติมเงินนะโฆษณาอะไรหรือเปล่านะครับ คิดว่าอย่างนั้น ก็เลยไม่กดดีกว่าเนี่ยมันพาไปมั่วฮะ โอเค ชึบนี่มีให้เราถ่ายลงถ่ายรูปด้วยนะกดถ่ายปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะถ่ายละนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปในส่วนตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยมาถึงฉากต่อสู้แล้วดี นะครับการต่อสู้ก็มันจะต่อสู้อัตโนมัติแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่ฮะประมาณนี้ครับในส่วนการต่อสู้นะครับกราฟิกก็ถือว่า อลังการทีเดียวนะในส่วนของการใช้ skill ต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ในส่วนของแต่ละสายอาชีพเนาะนะครับว่ามันจะแบบ มี skill แบบไหนยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องลองเล่นกันเองนะฮะ นี่ โอเคก็ปล่อยมันทำ quest ไปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของเมนูอื่นๆของตัวเกมมั่งนะฮะ โอเคนี่โอ้ยสู้อีกแล้วว่ะ ให้มันสู้ไปก่อน นี่ตัวนี้จะแบบว่าฮิวตัวเองได้นะครับตัวอื่นผมไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ลองนะฮะ โอเคเนี่ยกดข้ามไป ชึบเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวเอาเมนูมาให้ดูครับในส่วนของเมนูตัวเกมเนาะนี่ฮะกดเข้ามาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวเกมเนี่ยจะมีให้เราลองนะครับในส่วนของชุดแฟชั่นนะครับเดี๋ยวกดเข้ามาตรงนี้ฮะ นี่เห็นไหมมันจะมีแฟชั่นนะครับผมในส่วนของชุดนะครับให้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องมีของนะถึงจะเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยกดหมุนดูได้นะครับ นี่นะ สวยน่ารักอ่ะ ดูฮะ เป็นหญิงสาวในอุดมคติเลยทีเดียวเชียว <laughs> นี่ฮะชุดก็มีหลากหลายแบบนะครับดูเดทป่ะ นี่ครับ แค่นั่งดูแบบใส่ชุดอย่างเงี้ยนะครับก็เพลินแล้วอ่ะเกมเนี้ยนะฮะดูดิ ดูตัวละครนะครับเพลินแล้วชุดบางอันก็แบบเราลองใส่ไม่ได้นะครับผมจะเป็นแค่บางชุดนะครับเนี่ยชุดนี้สวยว่ะ สุดยอดอ่ะ นะฮะยังไงก็มาลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเมนูแถวๆนี้นะครับกดเข้ามาดูอันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูตัวละครนะครับก็มาดู status ต่างๆโน่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฉายานะครับ ประมาณนี้เนาะต่อไปกดเข้ามาดูอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับแบบการตีบวกอะไรอย่างนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีของแล้วก็มาแบบ จัดการบวกไปนะฮะเนี่ยแบบนี้ครับผมบวกไปเลยนี่ครับเรียบร้อยแค่นี้นะไม่ได้มีอะไรมากต่อมาในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น skill ครับเราสามารถเรียน skill ได้ทันทีทันใดเลยครับทั้งหมดนะกดอันนี้ครับผม แล้วก็เรียนทันทีทั้งหมดเลยจบนะฮะง่ายๆนะครับ ส่วน skill อื่นๆก็เดี๋ยวจะปลดล็อกตามระดับเลเวลนะฮะน่าจะเป็น35หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันเนี้ยน่าจะเป็นเลเวล35นะครับคือนานน่ะกว่าจะเลเวล35นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีในส่วนของระบบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับนี่ฮะเต็มไปหมดแล้วก็อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับแต่ในส่วนของเมนูพวกสัตว์ขี่อะไรผมยังไม่เห็นนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็คงไม่ได้เล่นให้ดูนะครับก็ลองเข้ามาดูเองแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับตัวละครที่แบบว่าให้เรากดเข้ามาดูเนี่ยอย่างนี้ฮะ แล้วก็แบบ มีการแบบใส่ค่าความสนิทสนมอะไรเข้าไปเหมือนการแบบจีบทรงจีบสาวอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เดาอีกเช่นเดียวกันนะฮะ นะครับเนี่ยเห็นไหมประมาณเนี้ยนะครับตัวละครก็หน้าตาน่ารักมากเลยเนี่ยนะครับผม ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะฮะแต่ว่ามันมีตัวผู้ชายด้วยนะผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคือยังไงนะครับ โอเคต่อมาก็อันนี้ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋านะฮะนี่ นะครับก็เปิดกระเป๋าเปิดของดูได้อ๋ออันนี้ไม่ได้ไม่ใช่การเปิดละส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรกดดูดิ
医者之职
กดเข้ามาดูแบบนี้ได้ด้วยนะครับผม
在治病救人，
แล้วก็เหมือนจะแบบเรียนรู้อะไรสักอย่างนึงได้ด้วยนะฮะ
未敢有天下之职。
เสียงพูดอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้แล้วก็ อันนี้กดเข้ามาดูซิ อันนี้คือ อะไรวะเดี๋ยวก่อนดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นการพูดคุยนะพูดคุยกับตัวละครพวกนี้นะครับ มันจะมีการโต้ตอบกันประมาณนั้นนะมาลองแล้วกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ ไม่รู้แล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเนื้อเรื่องหรืออะไรเงี้ยนะครับให้เรากดลองเข้าไปดูนะครับ ผมลองเล่นมาแค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับเนี่ยตอนนี้มันโหลดอยู่นะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีข้อมูลที่มันโหลดอยู่นะครับโหลดไปเรื่อยๆนะครับฉากบางฉากถ้าเกิดมันยังเข้าไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะโหลดไปแบบเนี้ยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านค้าขายของอะไรเงี้ยนะครับสำหรับคนที่เติมเงินนะครับผมก็เข้ามาดูได้ในส่วนตรงนี้นะครับ เนาะแต่ว่าก็เติมยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ มีฉากโน่นนี่นั่นให้เราดูตลอดนะฮะดูดิตัวละครผมหน้าตาน่ารักเปล่า มาสู้อีกแล้วครับผม นี่ครับ ก็ให้มันสู้ไปนะครับบรรยากาศตัวเกมผมเอาให้ดูคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยเนาะใครที่สนใจก็ไปโหลดมาเล่นกันซะนะครับผมเป็นเกมที่ เรียกว่ากราฟิกสวยน่าเล่นอีกเกมเลยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นนกที่บินได้นะแบบเป็นนกไม้นะครับบินได้นะครับที่มันพาเข้ามาในฉากนะฮะตอนเราเข้ามาตอนแรกๆเนี่ยมันจะมีแบบฉากอะไรให้เราดูเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ อดใจรอแล้วกันนะครับ ข้ามไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ ผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกัน
你们终于来了，
นะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ
月儿公主没事就好。
ไปแล้วครับสวัสดีทุกคนจ้า
什么？你说月儿是公主？
少侠是我们墨家的客人，我们也就不隐瞒了。月儿的父亲其实是我们燕国。